สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันดีเจจุแจวนะคะ ตอนนี้จะอยู่กับเกษตรกรที่ได้เลือกใช้ New Power นะคะ ก็คือ
หนุ่มครับ
พี่หนุ่มอยู่บ้านอะไรคะ
บ้านห้วยลึก
บ้านห้วยลึก
หมู่ 12
หมู่ 12 ตำบล
ตำบลนาดินดำ อำเภอเมืองจังหวัดเลยครับ
อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะคะ รู้จัก New Power เนี่ยจากร้านนครเกษตรและเมืองปุ๋ยใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ พี่หนุ่ม
นครการเกษตร
ค่ะ พนักงานแนะนำให้ใช้ยังไง พี่ถึงตัดสินใจเลือกใช้ New Power คะ
ก็ตอนแรกไปซื้อปุ๋ย
ค่ะ
ทางร้านเขาบอกว่าลองเอาปุ๋ยตัวนี้ ปุ๋ยตัวใหม่อะลองเอาไปใช้ดู
ค่ะ ค่ะ
ก็เอาลองมาใช้ดู เอามาผสมกับยูเรีย
ค่ะ
ใส่ข้าวโพดครับตอนแรก
ค่ะ ใส่เวลาพี่ใช้ New Power เนี่ยผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีปุ๋ยยูเรียเนี่ย อัตราส่วนเท่าไหร่พี่ New Power กี่กระสอบปุ๋ยยูเรียกี่กระสอบคะ
New Power New Power ตัก 1 ถ้วย แล้วก็ยูเรีย
จ้า
2 ถ้วย
อ๋อ ยูเรีย2ถ้วย New Power 1ถ้วยก็คืออัตราส่วนปุ๋ยเคมี2New
ครับ
Power 1นะคะ เอามาใส่พืชอะไรนะคะ ครั้งแรกที่เอามาปลูก
ครั้งแรกก็เอามาใส่ข้าวโพด
ใส่ข้าวโพด เป็นยังไงบ้างคะ เล่าให้เราฟังหน่อย
ก็ฝัก
เริ่ม
ดูเสมอกันหมดฮะ
เหรอคะ คือเริ่มจากที่เราปลูกแรกๆเนี่ย ต้นเขียวต้นงามดีไหม มันเป็นยังไง
ตอนแรกเอา
มันต่างจากการใช้เคมียังไง
16 20 0 รองพื้นก่อน
ค่ะ
ตอนพ่นฆ่าหญ้าเสร็จ ข้าวโพดขนาดอกหน้าอกฮะ
ค่ะ
แล้วเอาปุ๋ยตัวนี้ New Power กับยูเรียมา
นิว ค่ะ
ผสมกัน แล้วก็หว่าน
แล้วก็หว่านนะคะแล้วทีเนี้ยต้นเขียวใบงามต่างจากที่เราใช้แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวไหมคะ
ฮะ มันก็เขียวเขียวเข้มดี
เขียวเข้ม คือปกติถ้าเราใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะเขียวแป๊บเดียวแล้วก็เขียวอ่อนๆใช่ไหมคะ แต่พอเราใช้ New Power ผสมร่วมกับปุ๋ยเคมีเนี่ย มันจะเขียวเข้มแล้วเขียวนานอย่างนี้ไหมพี่ค่ะ
เขียวนานครับ เขียวนาน
แล้วเวลาเป็น
ฝักมันเหลืองตายแต่ใบมันยังเขียวอยู่
อ๋อ ฝักเหลืองแต่ใบเขียว
ฝักข้าวโพดเหลืองแล้ว
ค่ะ
พอเก็บเกี่ยวแล้ว แต่ใบมันยังเขียวอยู่
ค่ะ แล้วฝักข้าวโพดนี้ล่ะคะเมล็ดเต็มดีไหมคะ เต็มสุดฝักดีไหม
แดงเต็มสุด
อ๋อมันเต็มสุดฝักเลยเนาะ
สุดฝัก ฝักสีแดงเข้มเต็มดีด้วย
ค่ะ จ้า แล้วมีคนทักไหมว่าข้าวโพดใส่ปุ๋ยอะไรทำไมเขียวงามจัง
มีครับมีคนถาม
ค่ะ มีคนถามอยู่ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วบอกเพื่อนว่ายังไงอะคะ
ก็บอกว่าเอา New Power แล้วก็ผสมกับยูเรียหว่านเลย
อืม แล้วดินล่ะคะ ดินมันร่วนซุยขึ้นไหมคะ พี่ได้ลองสังเกตดินไหม
สังเกตอยู่ครับ
จ้ะ มันเป็นยัง
ต่างครับแต่ก่อนดินเป็นก้อน
มันต่าง อืม
เอาตัวนี้มาใส่ก็ดินก็ร่วนซุยดี
ดินร่วนซุยดีใช่ไหมคะ
ครับ
ร่วนซุยมีไส้เดือนไหมคะพี่หนุ่ม
มีอยู่ครับ ไปฆ่าหญ้าเมื่อวานนี้ก็มีเห็นอยู่
อ๋อ อ๋อ คือปกติก่อนหน้านี้เราใช้แต่ปุ๋ยเคมีเนี่ย จะไม่ค่อยมีไส้เดือน
มันไม่มีครับ ดินมันหน้ามันก็แข็ง
อ๋อ หน้าดินแข็งแต่พอใช้
ดินหน้าดินเป็นกรด
New Power แล้วไส้เดือนมีเยอะขึ้นค่ะ
มี
โอ้ก็ดีเนาะ เพราะว่าถ้ามีไส้เดือนเนี่ย มันจะช่วยเรื่องการพรวนดิน จุลินทรีย์ก็จะเริ่มกลับมา ระบบนิเวศก็จะเริ่มกลับมา ปีหน้านี่เราไถดินก็จะแบบง่าย ไถหน้าดินได้ง่ายนะคะ ก็ได้ข้าวโพดได้เยอะไหมคะ
ข้าวโพด 16 ไร่
16 ไร่ ได้เยอะกว่าที่เราใช้แต่ปุ๋ยเคมีเยอะไหม
ก็ คิดว่าเยอะฮะ
คิดว่าเยอะใช่ไหมคือจำไม่ได้ใช่ไหมคะที่นึกเนี่ย
ครับ ครับเพราะว่ามันแต่ละปีแต่ละปีมันไม่ค่อยได้จำ
อ๋อไม่ค่อยได้จำแต่คือเท่าที่จำได้เนี่ยคือได้เงินเยอะขึ้นไหมพี่หรือว่า
แต่ เยอะเงินเยอะขึ้นกว่า
อ๋อได้เงินเยอะขึ้นกว่าใช่ไหมคะนี่ก็คือยืนยันจากผู้ที่ใช้นะคะใช้ New Power กับไร่ ข้าวโพดนะคะก็ได้ผลผลิตที่เพิ่มมากขึ้นเดี๋ยวจำจำนวนไม่ได้แต่รู้แต่ว่าได้เงินที่เพิ่มมากขึ้นนะคะก็เป็นประสบการณ์ดีๆของพี่หนุ่มขอบคุณมากค่ะพี่หนุ่มสวัสดีค่ะ
ครับ ขอบคุณมากครับ